สวัสดีครับร้าน SaleBike Rama2นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมารีวิวกับเจ้าตัว Kawasaki ER6N นะครับผมตัวนี้ตัวรถบอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับผมคันนี้ตัวรถจดทะเบียนปี 2016 นะครับผมสภาพสีสวยใสทั้งคันรถเดิมๆ ไม่เคยทำเครื่องนะครับผมของแต่งแน่นอนครับเพียบเดี๋ยวมาไล่ดูกันเลย เลขไมล์นะครับผมตัวนี้ 19,000 กิโลครับผมของแต่งเริ่มต้นที่ตัวกันสะบัด HyperPro RSC พร้อมขาจัดตรงรุ่นครับผม ตัวแฮนด์แต่งนะครับผมตัวนี้ ชิวหน้าแต่งตรงรุ่นครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งครับไฟเลี้ยว LED นะครับผม ปั๊มบนครับผม Adelin ครับ ตรงรุ่นเช่นกัน การ์ดหม้อน้ำแต่งครับผมยางหน้าหลังเหลือใช้ได้อีกยาวนะครับ ส่วนปั๊มฝั่งคลัตช์นะครับผมเช่นกันครับ Adelin ครับ สีรถสวยใสไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับผม กันล้มแต่งตรงรุ่นครับ ชุดเกียร์โยงแต่งแบบฟูนะครับผม เบาะแต่งทรงสปอร์ตครับ ท้ายสั้นแต่งของ MoToRun ครับผม ไฟท้ายแต่งแบบไฟเลี้ยวในตัวแบบ LED นะครับตัวนี้ ไฮไลท์ของคันนี้เลยเรียกว่าสุดๆกันเลยนะครับผมกับท่อฟู AKRAPOVIC นะครับผม เรียกว่าฟูตั้งแต่คอยันปลายนะครับผมท่อแท้ 100% ครับ ครอบถังกันรอยคาร์บอนนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังกันนิดนึงนะครับผมว่าท่ออาคาแท้จะเสียงเป็นยังไงนะครับผม ตัวรถเครื่องเงียบครับผมไม่ดังไม่หอนครับท่อเสียงเพราะๆเลยครับ มาเป็นลูกครับผมถูกใจสาวกสองสูบแน่นอนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ